สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมวัตถุมงคล ของหลวงปู่แผ้วนะครับ ผม สำนักปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงจังหวัดพัทลุงที่อำเภอควนขนุนนะครับ เป็นตะกรุดมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ยาวสามนิ้วนะครับ เนื้อตะกั่วมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ นะฮะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆตัวตะกรุดยาวสามนิ้วนะครับเนี่ยนะมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ รุ่นเมตตาบารมีนะครับ แล้วก็มี มงกุฎอยู่ในนี้นะครับ หลวงปู่แผ้วนะ ผลปัญโยนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงพัทลุงนะครับ อ่า เป็นตะกรุดรุ่นเดียวกับ หนุมานชนะศึกที่โด่งดังมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เน้นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัยพยานอันตรายต่างๆและสิ่งชั่วร้ายเสนียดจัญไรเสริมดวงเสริมบารมีเมตตามหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ช่วยให้การเจรจาค้าขายราบรื่นนะครับไร้อุปสรรคนะครับ แล้วก็มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ เรียกว่าครบเลยนะฮะ เกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ในตอนนั้นก็มีอยู่ ทั้งหมดห้ารูปนะครับ ก็มีพ่อท่านแพ้วผลปัญโยนะครับ อาจารย์กันภัยวัดดอนศาลานะครับผม พ่อท่านพรหมวัดบ้านสวนนะครับ แล้วก็อาจารย์เอกวัดหนองโต๊ะปาน แล้วก็ท่านอาจารย์เกิ้งนะครับ วัดสำนักสงฆ์ควนไม้บ้องนะครับ แล้วก็มีฆราวาสที่เป็นอาวุโสของสายเขาอ้อคืออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ด้วยนะครับ รวมก็เป็นหกท่านนะ ถ้าเพื่อนๆนึกถึงคาถาที่เราจะท่องกันอยู่ในคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ก็คืออิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับ คาถานี้เนี่ยเท่าที่ผมเคย ดูข้อมูลมาเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านก็ ท่องขณะที่กำลัง ปีนออกศึกตอนที่ปีนดาบคาบค่ายนะครับทำให้เหมือนมีมงกุฎคุ้มครองอยู่บนพระเศียร เนี่ยฮะก็เลยทำให้ไม่มีอันตรายเลยในการสู้รบนะครับ เป็น ยันที่แบบว่าคุ้มครองป้องกันครอบจักรวาลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูตะกรุดกันนะครับเพื่อนๆตะกรุดอันเนี้ยยาวสามนิ้วนะครับ นะฮะ ประมาณสามนิ้วนะแล้วก็ มีหมายเลขกำกับทุกดอกนะครับ อันเนี้ยนะฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะนะอ่าเนี่ยผมอ่านผิดด้านนี่นะครับ อย่างองค์อย่างดอกเนี้ยก็เลขหนึ่งหนึ่ง สามอ่ะสามสองนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะนะเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมเป็นโค้ดตอกลงไปเนาะ เนี่ยนะก็หมายเลขกำกับทุกดอกนะ อ่าเก็บสะสมง่ายแล้วก็เนี่ยนะครับเป็นยันมงกุฎ พระพุทธเจ้านะ ซึ่งเป็นยันที่ครอบจักรวาลเนี่ยส่วนปลายทั้งสองด้านก็จะมียันนะครับเนี่ยนะเป็นยันตัวนี้นะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ เป็นยันตัวนี้นะ น่าใช้อีกดอกหนึ่งเลยนะครับ ของสายพัทลุงนะ สายเขาอ้อนะครับ เนี่ยนะสองด้านเลยนะครับ บนล่างเลยนะ แล้วตรงกลางก็จะมีตัวนะพร้อมกับหมายเลขกำกับนะครับ เก็บง่ายสะสมง่ายนะครับ เป็นอะไรที่ยังน่าเก็บนะครับ ของหลวงปู่แผ้วนี่ตะกรุดที่ดังช่วงที่ผ่านมาก็คือตะกรุดหนุมานชนะศึกนะครับ เท่าที่อ่านพบก็คือเหมือนมีคนเอาตะกรุดติดตัวไปแล้วไปเข้าพิธีอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วตอนนั้นก็คือเกิดอาการเหมือนเป็นหนุมานนะครับ ก็เลยแบบ ถามว่าเอ๊ะพกอะไรมาก็เป็นตะกรุดของหลวงพ่อแผ้วเนี่ยแหละครับ ก็เลยดังเลยนะฮะ จากที่ว่ามีอยู่ในวัดเยอะๆตอนนี้ก็หายากมากแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยรุ่นเดียวสร้างพร้อมกันนะครับ ก็ยังพอหาได้แล้วก็เป็นมงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่งก็ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับนะเป็นมหายันที่ครอบจักรวาลนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเจอก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ เนี่ยแพคเกจจิ้งดีมากนะครับ อยู่ในกล่องแบบ อย่างนี้เลยนะ เก็บง่ายสะสมง่ายมีข้อมูลมีหมายเลขมีโค้ดทุกอย่างพร้อมนะ เก็บไว้นะครับ แบบนี้นะอ่า โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตะกรุดนะฮะ ของหลวงปู่แผ้วนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวงจังหวัดพัทลุงนะครับ คาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ยาวสามนิ้ว มีหมายเลขมีโค้ดแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ